วิธีย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์ Android มาฝั่ง iPhone ทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ AoR DIMy ครับ วันนี้เรามาย้ายข้อมูลโทรศัพท์ Android มา iPhone นะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับ iPhone เก่านะครับ เราเริ่มทำการ Reset iPhone ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ เข้า General นะครับ ต่อไปเราเลื่อนลงมาล่างนะครับ เลือก Transfer or Reset iPhone นะครับ ครับ แล้วก็เลือกที่ Erase all Content นะครับ เสร็จแล้วมาหน้านี้นะครับ เป็นการ Erase this iPhone นะครับ เราเลือก Continue ได้เลยครับ เสร็จแล้วเราใส่รหัสเข้าไปนะครับ หน้านี้นะครับจะให้อัปโหลด Data ขึ้นไป iCloud นะครับ ถ้าเราไม่อัปโหลดกด Erase Now เลยครับ แล้วก็ใส่ Apple ID นะครับ เสร็จแล้วกด Turn off ได้เลยครับ กด Erase iPhone ครับ โอเค ตอนนี้ iPhone ก็ทำการลบข้อมูลต่างๆทั้งหมดนะครับ เพื่อจะเป็นตัว iPhone ใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น iPhone เครื่องใหม่แล้ว ขั้นตอนนี้เลือกภาษาไทยครับ ต่อไปเรื่องภูมิภาคนะครับ เลือกไทยนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้มาถึงหน้าเริ่มใช้งานนะครับ เรากดตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ เสร็จแล้วเราเลือก Wi-Fi นะครับ เลือก Wi-Fi ของเราเอง ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi เข้าไปกดเข้าร่วมครับ รอสักครู่หนึ่ง จะมาเข้าข้อมูลความเป็นส่วนตัวนะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยครับ Touch ID นะครับ กดตั้งค่าภายหลังได้ครับ ไม่ใช้นะครับ กดไม่ใช้ รหัสผ่านนะครับ ตั้งรหัสผ่าน หรือถ้ายังไม่ตั้งก็กดตัวเลือกรหัสผ่านนะครับ กดไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้รหัสนะครับ ต่อไปนี่หน้านี้สำคัญนะครับ กดย้ายข้อมูลมาจาก Android นะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับที่เครื่อง Android เลยครับ ครับ ที่เครื่อง Android เราจะต้องโหลดแอปที่ Play Store นะครับ ชื่อว่าแอปว่าย้ายไปยัง iOS นะครับ โอเค เมื่อโหลดเสร็จแล้วเรากดเปิดเลยครับ ตรงนี้เรากดยอมรับเลยครับ เสร็จแล้วตอนนี้กดดำเนินการต่อครับ กดยอมรับครับ ตรงนี้เป็นการส่งการใช้งานครับ เรากดไว้ภายหลังก็ได้ครับ เสร็จแล้วต้องมีสิทธิ์เข้าถึงตำแหน่งนะครับ กดดำเนินการต่อที่ iPhone เลยครับ แล้วก็เสร็จแล้วเรามากดดำเนินการต่อที่ตัว Android นะครับ โอเค เสร็จแล้วตอนนี้กดดำเนินการต่อที่ Android ครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่รหัส ที่ขึ้นที่หน้าจอ iPhone นะครับ หลังจากใส่รหัสที่หน้าจอ iPhone แล้ว ก็จะ Android ก็จะถามให้เชื่อมต่อกับ iPhone ชั่วคราวนะครับ เรากดเชื่อมต่อเลยครับ ตอนนี้ 2 เครื่องได้เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ นี่เห็นแล้ว iPhone เห็นตัวเครื่อง Android แล้วนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เราจะสามารถเลือกข้อมูลที่เราจะถ่ายโอนไปได้นะครับ เราเลือกเสร็จแล้วเรากดอนุญาตนะครับ นี่นะครับ กดอนุญาตหมดเลยนะครับ จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เช่นข้อความรายชื่อปฏิทิน บัญชีคลังรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถกด อนุญาตให้โอนย้ายข้อมูลไปได้ ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของที่ไม่มีข้อมูลก็จะไม่สามารถติ๊กถูกกดโอนย้ายได้นะครับ เสร็จแล้วจะมีตัวเพิ่มไฟล์นะครับ ด้านล่าง นี่นะผมเลื่อนขึ้นให้ดูนะครับเนี่ยด้านล่างเป็นเพิ่มไฟล์ สามารถเข้าไปเอาข้อมูลที่อยู่ในตัว Android ในโฟลเดอร์นะครับ สามารถโอนย้ายไปได้ด้วย โอเค หลังจากเลือกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อเลยครับ โอเค ตอนนี้เป็นขั้นตอนการโอนย้ายข้อมูลแล้วนะครับ จากฝั่งตัว Android ไปที่ iPhone นะครับ รอสักครู่นะครับ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์ในการโอนย้ายนะครับ ถ้าไฟล์มากก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้โอนย้ายสำเร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว กดเสร็จสิ้นเลยครับ เสร็จแล้วไปที่ฝั่ง iPhone นะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยครับ เราไปเซตค่าตั้งค่า iPhone ใหม่นะอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ Apple ID นะครับเพื่อนๆยังไม่อยากใส่ก็กดข้ามไปก่อนนะครับดำเนินการต่อแล้วกดไม่ใช้ไป แต่ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้กดยอมรับเลยครับ กดยอมรับอีกครั้งครับ โอเค อัปเดต iPhone อยู่เสมอกดดำเนินการต่อเลยครับ ตัวนี้ ดำเนินการต่อเลยครับ ที่ตั้งนะครับดำเนินการต่อได้เลยครับ Siri ครับ ครับ กดดำเนินการต่อได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เวลาหน้าจอดำเนินการต่อครับ การวิเคราะห์ iPhone นะครับดำเนินการต่อครับ รูปแบบ ของหน้าจอนะครับ โอเค ตอนนี้เริ่มต้น iPhone เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องAoR DIMy ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันครับ สวัสดีครับ